สังเกตได้ว่านะครับ น้ำเปล่าหรือว่า น้ำธรรมดานะครับ เวลาเราฉีดพ่นหรือว่าหยดลงไปในใบบอนเนี่ยนะฮะ มันจะไม่แตกตัวหรือว่ามันไม่กระจายตัวดังนั้นเอง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวช่วยในการแตกตัวหรือว่ากระจายตัวลงสู่ใบพืชมีอะไรบ้าง ตัวที่1นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจาน นะครับ น้ำยาล้างจาน นะครับ ตัวที่2เป็นสารจับใบทั่วไปนะฮะที่เราซื้อได้ในท้องตลาด แล้วก็ตัวที่3เป็นสารจับใบชนิดพิเศษหรือว่าเอฟอชนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะฮะ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้น้ำยาล้างจานนะครับ ตัวที่2ครับ ตัวนี้เป็นสารจับใบ ทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นสารจับใบทั่วไปนะครับ และตัวที่3ครับ ตัวนี้เป็นเอฟอชนะครับ เป็นสารจับใบชนิดพิเศษ นะครับ เราสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับว่าการที่เราใช้สารจับใบหรือว่าสารช่วยกระจายตัวนะครับที่มีคุณภาพดีนะครับตัวนี้มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการกระจายตัวหรือว่าลดต้นทุนในการฉีดพ่นได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับลดการชะล้างนะครับของฝนนะครับหรือว่า2นะครับหน้าร้อนไม่ว่าจะเป็นแดดร้อนมากนะครับจะช่วยให้ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนที่เกษตรกรนำไปผสมเนี่ยนะครับมันไม่เห็นผลมันจะทำให้พวกสารอาหารหรือว่าพวกฮอร์โมนที่เกษตรกรนำไปฉีดนะครับไม่ค่อยได้ผลแต่ว่าตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการกระจายตัวหรือว่าดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างชัดเจน